ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมขอเวลาพูดถึงผู้สนับสนุนกันสักหน่อยครับผมนะครับ
โดยผู้สนับสนุนเบื้องต้นตอนนี้ก็มีสมาชิกใหม่ได้แก่บูฮูบานาชาแนลผมไม่มั่นใจอ่านชื่อถูกไหมนะฮะก็ขอบคุณนะผมผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนนะผมที่สนับสนุนกันอยู่ครับผมนะฮะ ส่วนตอนนี้ครับผมผู้สนับสนุนผู้ถูกกล่าวถึงตอนนี้ก็มี สมาชิกใหม่ได้แก่ AK 303 Channel ผมก็ยินดีต้อนรับสู่การเป็นผู้สนับสนุนผู้ถูกกล่าวถึงครับผมนะฮะขอบคุณครับ
แล้วก็สำหรับคนที่สนใจครับผมสมัครสมาชิกครับผมนะฮะก็กดได้ที่ปุ่มว่าครับปุ่มติดตามครับผมนะฮะเริ่มต้นจาก15 บาทต่อเดือนก็จะมีป้ายกับผู้สนับสนุนกับรูปอีโมที่ผมวาดเองครับผม
หวัดดีสีแดง ชิบหายแล้วงานนี้
ว่าไงสีดำมีธุระอะไรเหรอ
คือฉันอยากจะถามว่านายอยากจะ มีอะไรบางอย่างติดอยู่บนหน้ากากของนายตรงนั้นไง ไปเลยแล้ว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 
โอเคได้เห็นมันแล้ว อยู่นิ่งๆแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันจะ เอาละตอนนี้นายก็สะอาดเหมือนใหม่แล้ว
Gay!